สวัสดีค่ะ ปุ๊นะคะที่ปรึกษาการขาย MG AS Group สุรินทร์ค่ะ คลิปนี้ปุ๊จะพามาแนะนำการเชื่อมต่อ Easy Connect ง่ายๆค่ะ ตัวนี้จะใช้เชื่อมต่อกับรุ่น MG3 MG ZS แล้วเจ้าตัว HS ได้ด้วยค่ะ ไปชมเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็มาที่การตั้งค่านะคะ เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ ตัวนี้เราจะเชื่อมต่อกับตัวรถค่ะ เป็น MG iSmart 127 ตัวนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาที่ เกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ไปที่เวอร์ชัน เห็นหมายเลขบิวไหมคะ กดไปประมาณ 7 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ใส่รหัสค่ะ ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะออกจากตรงนี้ค่ะ ออกจากเวอร์ชัน แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนิดนึง การตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ มาที่สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ มันก็จะขึ้นเขียวๆตรงนี้นะคะ 1 ตำแหน่ง แล้วเลื่อนมาหาตรงคำว่า การแก้ไขข้อบกพร่อง USB กดตกลงค่ะ มันก็จะขึ้นไฟเขียวๆตรงนี้ แล้วก็ยืนยันแอปผ่าน USB ต้องขึ้นไฟเขียวนะคะ 3 ตำแหน่งนี้ค่ะ แล้วก็กดออกนะคะ เราก็จะมาเสียบสาย USB ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ สาย USB นี้ต้องเป็นสายแท้เท่านั้น เสียบเข้าไปเลย ระบบก็จะ pop up ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ย้ายโอนไฟล์ค่ะ ต่อมาก็กดที่เมนูอื่นๆ Easy Connect ตัวนี้จะ connect กับโทรศัพท์เราเรียบร้อย หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ เรามากดที่ YouTube เลือกเพลงที่เราจะฟังได้เลยค่ะ ตัวนี้เราอยากให้ภาพเต็มจอนะคะ นี่เลยค่ะ ทีนี้ก็ขับรถไปฟังเพลงไปชิลๆค่ะ
ห้องลง เราเหมือนคนไม่เต็มคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้หล่นหาย
เป็นยังไงบ้างคะกับการเชื่อมต่อ Easy Connect ง่ายๆ คุณเองก็ทำได้ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ปุ๊ด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ